ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับ 3 ตัวต้องรูดนะครับ ในงวดวันที่ 29 สิงหาคม พศ 2564 นะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับ 3 ตัวเด่นต้องรูดนะครับ เลขที่ผมได้มานะครับ ก็มาชมพร้อมกันเลยนะครับ เลขเด่นเน้นต้องรูดนะครับ ก็มีเด่น 0 1 และก็ 3 นะครับสำหรับ 0 นะครับ ก็จะเจาะให้ 3 คู่นะครับ ก็จะมี 90 นะครับ 01 นะครับ แล้วก็ 02 นะครับสำหรับเด่น 0 นะครับสำหรับเด่น 1 นะครับ ก็จะมี 19 นะครับ 21 นะครับ 31 นะครับสำหรับเด่น 1 นะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับ 3 ตัวต้องรูดนะครับ ก็มีเด่น 3 นะครับ ก็จะมี 31 32 แล้วก็ 30 นะครับสำหรับ 3 ตัวเด่นนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะมี 00 11 แล้วก็ 33 นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับสำหรับชุด 3 ตัวนะครับ เด่นๆก็จะมีนะครับ 109 นะครับ 123 นะครับ 031 นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดเด่น 3 ตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ ไว้เม็ดเดียวไว้เจอกันประมาณ 5 โมงตรงนะครับ จะขึ้นไลฟ์สดทักทายก็รอชมหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ